สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมมีตัวจอยเกมอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ SteelSeries นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นว่า Nimbus Plus นะครับตรงนี้เนี่ยตัวจอยเกมเป็นตัวจอยเกมที่ถูกออกแบบมาเฉพาะให้เล่นเกมเนี่ยอยู่บน iPhone iPad iPod เครื่อง Mac นะครับรวมถึงบน Apple ที วี ด้วยการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะทำผ่านทาง Bluetooth เป็นหลักนะครับสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยเวลาที่เราซื้อตัวจอยเกมลักษณะเนี้ย แตกต่างกับการใช้งานตัวของจอยเกมที่มาจากเครื่อง Play หรือ Xbox เนี่ยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเรายังไงเนี่ย ในการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันเหมือนกันครับถ้าคุณมีจอยเกมที่เป็นเครื่อง Play อยู่แล้วคุณก็เอามาสามารถต่อได้เพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวของจอยเกมจากเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้แถมมาอ่าซึ่งมันคือเอาไว้ใช้เสียบเข้าไปที่จอยเกมเนี่ยครับแล้วก็เราสามารถเอาตัวโทรศัพท์เนี่ยมาวางลักษณะนี้เพื่อให้เราเล่นเกมได้ถนัดถนัดมากขึ้นไม่ต้องวางตัวเครื่องเนี่ยแยกกันอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เราจะใช้ตัวจอยเกมจากเครื่อง Play หรือ Xbox มาเล่นเกมนะครับในส่วนนี้แล้วก็ในเรื่องคุณสมบัติอื่นๆนะครับตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมอีกข้อเดียวเลยครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็คือสามารถที่จะชาร์จหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดประมาณ สามสิบ ชั่วโมงตามสเปคนะครับแล้วก็การควบคุมต่างๆอย่างที่ทุกคนเห็นกันตัวของหน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนี้มีปุ่ม Control ซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวาตรงนี้นะครับแล้วก็มีเป็น View สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกดมันก็คือหน้าตาแบบ pattern ตัวจอยเกมมาตรฐานในยุคนี้เลยนะครับด้านบนก็มีตัว แอล อาร์ หนึ่ง แอล อาร์ สอง นะครับสิ่งที่แตกต่างกับตัวจอยเกมอื่นๆเนี่ยก็คือการเสียบชาร์จของตัวจอยเกมตัว Nimbus Plus อันนี้นะครับจะทำผ่านตัวช่อง Lightning อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตัวสายชาร์จของตัวของจาก iPhone เนี่ยมาเสียบชาร์จได้เลยตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้จากที่ผมได้ลองใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับตัวจอยเกม ตัววัสดุโอเคไม่ใช่แบบเป็นพลาสติกแบบกรอบแกรบนะดูเป็นแบบแน่นหนาดีแล้วก็ตอนที่ถืออะไรลักษณะเนี้ยไม่ได้หนักจนเกินไปเนี่ยพอถือแล้วมันก็จะเข้ามือประมาณนี้ครับผมเอาให้ดูก่อนนะครับเราสามารถกดกดอะไรได้ตรงนี้นะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กหรือใหญ่เกินไปผมว่ามันกำลังพอดีพอดีแล้วก็ตรง curve ตรงนี้เนี่ยมันก็คือเราสามารถที่จะพอนิ้วเราเข้าร่องปุ๊บมันก็เหมือนล็อกไว้เลยตรงนี้ครับโน้ตนิ้วชี้ก็จะล็อกอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับตอนกดอะไรก็ลักษณะนี้ทีนี้ครับก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยผมว่าคงมีคนสงสัยเหมือนกันแหละว่าเกมไหนบ้างล่ะที่มัน support ตัวจอยเกมเวลาที่เราจะเล่นเกมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีสังเกตง่ายๆครับก็คือเราเข้ามาที่ App Store นะครับแล้วก็ ลองเลื่อนไปที่เกมที่เราอยากจะรู้ว่ามัน support หรือเปล่า อย่างเช่น ผมเข้าไปที่ตัว Fortnite อันนี้นะครับ เนี่ยพอเราดูตัวรายละเอียดตรงบรรทัดบนเนี่ย ถ้าเกมไหนที่ support ตัวจอยเกมเนี่ย มันจะมีโลโก้อันนี้ขึ้นมาเลยครับ ว่าคือตัว controller support อันเนี้ยปรากฏขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเกมนี้ support ตัวจอยเกมนะครับ ซึ่งถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยการ support จอยเกมในส่วนของเกมที่อยู่ใน App Store เนี่ยมันจะมีไม่เยอะมากนะครับ เกมส่วนใหญ่ที่ support ตัวจอยเกมเนี่ยจะไปอยู่ในตัวส่วนของ Apple Arcade ซะมากกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีครึ่งครึ่งอ่ะที่ support ตัวจอยเกมนะครับ อย่างเช่นตัวของเกม Sonic Racing เนี่ยพอเลื่อนออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อมีตัวแบบโลโก้ Controller Support ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆเกมในส่วนของตัว Apple Arcade เนี่ยจะ support จอยเกมนะครับ ตรงนี้ลองเข้าไปดูกันได้ ในการใช้งานตัวจอยเกม Nimbus Plus ตัวนี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยผมลองกับบน iPad ก่อนเลย เพราะรู้สึกว่ามันเป็นตัวอุปกรณ์ที่แบบเป็นหน้าจอใหญ่หน่อย แล้วก็สามารถที่จะแบบตั้งวางต่อออกไปข้างนอกได้ตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมลองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็แน่นอนพอมันต่อตัวจอยเกมเข้าไปเนี่ย แล้วถ้าเกมไหนมัน support เนี่ยมันก็จะอลังการในการเล่น ตรงนี้เนี่ยผมลองกับหลาย ๆ เกมก็สามารถที่จะใช้ตัวจอยเกมควบคุม แล้วก็ได้อรรถรสในการเล่นเกมเนี่ยแตกต่างกับการควบคุมบนหน้าจอ iPad นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันสนุกขึ้น ส่วนการเล่นเกมบน iPhone เนี่ยถ้าเราอยากเล่นให้สนุกขึ้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวจับโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่ให้มาในกล่องของตัว Nimbus Plus เนี่ยอันเนี้ยมาเสียบเข้ากับ Nimbus Plus ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีนิดนึงครับที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมที่สนใจจะซื้อตัวนี้เนี่ยก็คือตอนที่เราเสียบไอตัวแง่งเข้าไว้ที่ตัวจอยเกมเนี่ยก็คือให้เราดันข้างหลังไว้นิดนึงตรงเนี้ยครับตรงที่มันไม่งั้นเนี่ยตอนจังหวะเราดันเข้าไปเนี่ยบางทีตัวของเหล็กมันจะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ตอนเราจับโทรศัพท์มือถือมันจะงอนแง่นนิดนึงตรงเนี้ยครับในจังหวะที่เราจะเสียบเข้าไปครั้งแรกเนี่ยให้เราเสียบเข้าไปแล้วก็ดันตัวที่เป็นตัวสไลด์ตรงนี้เข้าไว้นิดนึงไม่ให้มันเลื่อนออกมานะครับตรงนี้ พอเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะไม่งอนแงนละแล้วเราก็สามารถเอาตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ย iPhone เข้ามาเนี่ยวางตรงนี้ได้เลยครับซึ่งตรงนี้มันเรียกเรียกว่าเป็น combo ที่ perfect มากสำหรับคนที่ชอบการเล่นเกมในส่วนนี้ครับแล้วก็มุมองศาตอนที่เราถือเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ซึ่งตัวของหน้าจอเนี่ยมันจะเหมือนแบบตอบรับกับสายตาที่เรามองลงไปเนี่ยที่หน้าจออยู่นิดๆนะครับตรงนี้มันจะแบบไม่ได้แบนลงไปถึงขนาดนี้นะครับมันจะเอียงเข้ารับกับหน้าเราอยู่เล็กน้อยนะครับในส่วนนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากตอนที่เราใช้งานตัวของ Nimbus เนี่ยเล่นเกมแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ประมาณนี้ครับ โดยรวมนะครับสำหรับตัวจอยเกม steelseries nimbus plus อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เข้าใจอยู่แล้วครับว่าการที่เราเล่นเกมแล้วมันมีปุ่มกดเป็น physical จริงๆเนี่ยตรงนี้มันช่วยทำให้เราอะเล่นเกมได้สนุกขึ้นจริงๆอ่าตรงนี้ใครที่สนใจนะครับอยากให้ดูกันก่อนนะครับว่าเกมที่เราเล่นอยู่เป็นประจำๆเนี่ยมันรองรับเรื่องจอยเกมอ่าลองเข้าไปดูตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยว่าตัวแต่ละเกมที่เราเล่นเนี่ยมันรองรับเรื่องของจอยเกมหรือเปล่านะครับถ้ารองรับเนี่ยผมว่าการที่เราจะซื้อตัวจอยเกมมาเล่นเกมตรงนี้เนี่ยโอ้โหสามารถทำให้เราเล่นเกมได้สนุกขึ้นแบบโอ้โหอีกอย่างมากครับตรงนี้ซึ่งตัวจอยเกมอย่างที่บอกนะครับคือถ้าเรามีอุปกรณ์ครบเนี่ยเราเล่นอยู่บน iPhone เนี่ยแล้วเรากลับบ้านมาแล้วเรามี Apple ที วี เนี่ยเราก็ต่อตัวจอยเกมเนี่ยเข้ากับ Apple ที วี เนี่ยแล้วเราเล่นเกมนั้นๆเนี่ยที่มัน support ทั้งบน iPhone iPad แล้วก็บน Apple ที วี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่อยู่ใน Apple Arcade เนี่ยสามารถเล่นได้เหมือนกันตรงนี้เนี่ยก็ลองกันดูนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ